ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการติดตามผลการปฏิบัติงานพื้นที่จังหวัดพังงา โดยลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนดีประจำตำบลที่โรงเรียนบ้านคอกช้างเป็นแห่งแรกในจังหวัดพังงา เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ที่ผ่านมาดร.สมบัติสุวรรณพิทักษ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพังงาและหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดพังงาพบปัญหาในเรื่องของการส่งมอบหนังสือเรียนล่าช้ากว่ากำหนดทำให้บางโรงเรียนได้รับหนังสือไม่ครบทุกเล่มทุกกลุ่มสาระคาดว่าจะได้ครบถ้วนภายในเดือนพฤษภาคม 2553 และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนดีประจำตำบลที่โรงเรียนบ้านคอกช้างตำบลบางเหรียงอำเภอทับปุดเป็นแห่งแรกในจังหวัดพังงา ดร.สมบัติสุวรรณพิทักษ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่านโยบายเรียนฟรีเรียนดี 15 ปีอย่างมีคุณภาพเป็นเรื่องหนึ่งที่ได้เดินทางมาติดตามซึ่งสภาพการดำเนินงานในจังหวัดพังงาพบว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพังงาได้มีการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา 173 โรงเรียนจากการรายงานพบว่าค่อนข้างราบรื่นโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพังงาและสถานศึกษามีการวางการดำเนินการเป็นอย่างดีแต่ก็มีติดขัดบ้างเป็นเรื่องของหนังสือเรียนที่มีการส่งมอบล่าช้าคาดว่าจะส่งมอบครบถ้วนภายในเดือนพฤษภาคม 2553 นี้แต่อย่างไรก็ขอเน้นย้ำในเรื่องนโยบายดังกล่าวที่รัฐบาลมีความต้องการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียนที่มีรายได้น้อยและการดำเนินการในเรื่องของการจัดซื้อหนังสือเรียนของจังหวัดพังงานั้น ภาคี 4 ฝ่ายซึ่งประกอบด้วยสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกหนังสือเรียนด้วยกันอย่างเข้มแข็งเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนทางด้านนายสมเกียรติมีสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอกช้างเล่าว่าโรงเรียนบ้านคอกช้างเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงม.3 มีนักเรียน 209 คน ครู 14 คนโดยได้รับบริจาคสร้างอาคาร 3 ชั้น 15 ห้องเรียนจากพระครูไพศาลพัฒนานุยุทธพระอาจารย์ชัยอดีตเจ้าอาวาสวัดบางเหรียงซึ่งทางโรงเรียนรู้สึกดีใจที่ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล 1 ใน 182 ของประเทศและพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นในจังหวัดพังงา